คลิปนี้มาถึงทางแยกนะคะแม่อ่อนก็จะพาเพื่อนๆแยกที่3แยกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะตัวแยก นี่ก็แยกนี่ก็แยกนี่ก็แยกนะคะในแถวนี้ นะคะมันจะสลับแถวกันนะคะเพื่อนๆ แถวที่แล้วเราจะแยกแค่สองนะคะนี่ตรงนี้แยก2ตรงนี้แยก1ตรงแถวต่อมาคือแยก3นะคะแยก3แยก2แยก1ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้จะเริ่มแยกนะคะ ในมุมนี้ก่อนจะถึงเหลี่ยม เราแยกลงที่3แยก นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาข้ามมาตรงนี้ แล้วก็1 2 3เราจะแยกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะไม่ซีเรียสนะคะโซ่3เอาที่สบายใจ <laughs> แต่ถ้ามันย้วยมากมันจะไม่สวยนะคะตรงทางแยกตรงกลาง เอาพอดีพอดี ค่อยๆค่อยๆบานออกนะคะ ถ้าเราแยกมาทุกแถวเลยมันจะย่นนะคะมันจะไม่สวย นี่นะคะ แถวนี้ แม่ออนก็จะใส่ที่1แยก2แยก3แยกนะขยายออกก็คือ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก6ดอก ในแถวที่แล้วก็จะมีแค่1ดอก2ดอก แถวลงมาลั่นลงมาก็จะมี1 2 3 4นะคะมันก็จะขึ้นไป6ขึ้นไป4ขึ้นไป6แล้วแต่นะคะเพื่อจะให้งานเราออกมาสวยนะคะเพื่อนๆ แม่ออนเริ่มใส่ชมพูบานเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทำหลักเป็นสีเขียวไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนดอกเราก็จะสลับดอกไปสลับสีไปนะคะ แม่ออนก็เอาตรงมุม ทำตรงมุมให้เราดูให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอกัน ในแถว ในตอนขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาต่อกันเลยนะคะ แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาถึงจุด จอดจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราจะขึ้นสีชมพูนะคะ เมื่อเรามาถึงจุดที่เราขึ้นนะคะจุดจบ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆก็จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มโซ่ไปในหลักที่3นะคะ เพราะเราขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่หลักนี้ที่6หลักนะคะ โซ่เริ่มต้นที่6หลัก เรามาจิ้มเอาที่3โซ่แล้วก็อีก3โซ่หนึ่งก็จะเป็น แถวกั้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆล้วงนะคะเอาโดยการหยิบสีชมพูขึ้นมาด้วย ล้วงประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีนี้ไป เอาสีชมพูมา สีเขียวก็พักไว้นะคะไม่ต้องเอาสีเขียวตามไปนะคะ ก็ขึ้นไป ดึงให้ตึงนิดนึงหน่อย ขึ้นโซ่ไปที่3โซ่ ตอนขึ้นห่วงเนี่ยจะขึ้นที่6นะคะตอนขึ้นเริ่มต้น แล้วตอนขึ้นหลักนี่ขึ้นที่3นะคะมันจะมี2สเต็ป ลงหลักธรรมดาหรือว่าหลัก คอ1คอ4หลัก หลักที่4ก็คือโซ่ของเรานี่นะคะ ทุกช่องทาง ทุกช่องก็ไปเลยนะคะ4หลัก พันคอครั้งเดียวนะคะ สีชมพู แม่ออนก็กะว่าจะทำสีละ3นะคะ สีละ3แถว ด้วยการที่มีน้ำตาลไหม้ขั้นตรงนี้1แถวนะคะ แม่อ่อนก็จะประมาณแบบนี้ มันจะได้ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเรามาถึงแยก สามแยกสุดสวิงลิงโก้เราแล้วเราก็มาตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ไปตามธรรมดาเลยนะคะ งานเราก็จะเริ่มขยาย เห็นไหมคะ มันก็จะได้สวย เขาเรียกว่าขยายไปในตัว ขยายแบบไม่รู้ตัว เพราะ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยนี่ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ไป เพื่อจะให้งานเราออกมา โอเค โอเคสิกะแลกว่าเมืองกันเด้อ ถ้ามัน ไม่โอแล้วก็ แถวต่อไปใส่ หลักที่2หลักนะคะเพื่อนๆ หมายถึง ตรงแป้นขยายนะคะ ตรงแป้นขยาย เราก็จะมาขยายแค่มุมนี้ ประมาณนี้นะคะ อย่าขยายไปหมดนะคะ มันจะย่นนะคะ มันจะย่น มันจะไม่สวยนะคะ แถวนี้ยังจะเริ่มย่นแล้วแม่ออนว่านี่ นี่นะคะ งานเราประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ น้องก็จะสวย แล้วทีนี้แถวต่อไปที่เราทำขาเนี่ย เราก็ทำเหมือนแถวนี้นะคะ แถวสีชมพูข้างล่างเนี่ย นะคะ เราจะไปทำแบบแถวนี้ มันจะย่นไปกันใหญ่นะคะ เราก็ค่อยๆค่อยๆขยายงานไปนะคะ แล้วงานเรามันจะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม งานเราก็จะออกมาสวยประมาณนี้ ขยายไปโดยที่มันจะไม่ย่น มันจะไม่ ย้วยเกินไปนะคะ ถักแถวนี้ไปให้ถึง ไปให้สุดรอบเลยนะคะ ไปให้สุดรอบเลย แล้ว แถวต่อไปเราก็มาเจอกัน เดี๋ยวแม่ออนจะพาตั้งตรงนี้ จะไม่ให้มันบานเกินไป หรือว่าใครชอบบานๆก็ใส่ไปเลย ให้มันย้วยๆย่นๆไปเลยก็ได้ แต่ใครจะตามแม่ออนก็ ทำตามแม่ออนนะคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ออนทำให้ดูอีกหนึ่งอัน แล้วเรามาเจอกันในตอนทำขาอีกขาหนึ่ง แม่ออนจะพาทำไอ้ที่มัน ช่วงขยายในแถวต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวมาเจอกันในจุดนี้นะคะ เมื่อเรามารอบแล้ว แล้วแม่อรก็จะพาเพื่อนๆมาขึ้นตรงนี้ ว่าแถวต่อไปเราจะขึ้นขากี่ขากันนะคะ ขึ้นตัววีกี่ตัวนะคะ